เธอเป็นชาวสวนน่ะไม่เหมาะกับลูกฉันหรอก ยายปุ้ยน่ะเขาเรียนจบบัญชีทำงานบริษัทฝรั่งเงินเดือนไม่ใช่น้อยๆถ้ารักลูกสาวฉันจริงอ่ะก็ควรเปิดโอกาสให้ลูกสาวฉันอ่ะไปเจอผู้ชายดีๆที่เหมาะสม อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกทำไมแม่ไม่ได้ยินเสียงรถเลย เออแล้วลูกกินอะไรมาหรือยังเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินเอาไหม
หนูกินมาแล้วค่ะแม่ แต่ หนูพาเพื่อนมาด้วยค่ะ
เพื่อนเหรอ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายล่ะ
แม่ก็เดี๋ยวหนูให้เขาเข้ามาเลยนะคะ แต่แม่อย่าดุมากนะ เดี๋ยวเพื่อนหนูตกใจ
เออน่ะไปพาเขาเข้ามาเถอะ
ค่ะแม่ เข้ามาสิคะ ไอ้ นี่แม่เรานะ
สวัสดีครับคุณน้า
อืมนั่งสิ แล้วนี่เราทำงานทำการอะไรล่ะ
แม่
ยายปุ้ยแขกมาเหนื่อยๆแบบนี้ไปเอาน้ำมาให้กินหน่อยสิ เรื่องแบบนี้ต้องให้สอน
ค่ะแม่
ว่าไงล่ะจ๊ะ ทำงานอะไรที่ไหนล่ะเราอะ
ผมทำสวนผลไม้ครับ
อะไรนะ ชาวสวนแบบที่ปลูกผลไม้เป็นพวกเกษตรกรเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมาคบหาลูกสาวฉันในฐานะอะไรล่ะ
เออ
อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนกันน่ะ เธอน่าจะรู้นะว่าฉันจะพูดอะไร เธอเป็นชาวสวนน่ะไม่เหมาะกับลูกฉันหรอก ยายปุ้ยน่ะเขาเรียนจบบัญชีทำงานบริษัทฝรั่งเงินเดือนไม่ใช่น้อยๆจะเลี้ยงลูกมาไม่เคยให้ลำบากอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ บอกตรงๆฉันไม่คิดว่าคุณกับลูกสาวของฉันน่ะจะไปด้วยกันได้
ผมรับรองด้วยเกียรติของผม ผมจะดูแลปุ้ยอย่างดี ไม่ให้ปุ้ยเหนื่อยหรือลำบากเลยครับ
คุณคงไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่แบบฉัน เอาเป็นว่าฉันเองก็ไม่อยากหักหน้าใครคุณเองอะถอนตัวจากปุ้ยซะเถอะถ้ารักลูกสาวฉันจริงอะก็ควรเปิดโอกาสให้ลูกสาวฉันอะไปเจอผู้ชายดีๆที่เหมาะสม ที่ฉันพูดมาเนี่ยคุณคงเข้าใจนะ
ขนมมาแล้วค่ะ
เออ ปุ้ย พอดีลูกค้าติดต่อเข้ามาด่วนนะ ผมต้องขอตัวกลับก่อนนะ ต้องขอโทษด้วย
อ้าวเหรอคะ
ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับ
งั้นก็เดินทางดีๆแล้วกันนะ
พูดไปส่งขาย
อ้าวน้องปุ้ยจะไปไหนล่ะ แล้วแม่เราอยู่ไหม
แม่อยู่ข้างในค่ะ เชิญตามสบายเลยนะคะ
อ้าวหนูหยอด เป็นไงบ้าง สบายดีไหมหยอด
ไปเลยค่ะไอ
นั่นใครนะคะ แฟนน้องปุ้ยเหรอ
ไม่มีทางแฟนปุ้ยต้องไม่ใช่คนแบบนี้ ว่าแต่หนูหยดมีธุระอะไรเหรอลูก
พอดีหนูไปเที่ยวมาค่ะ ก็เลยซื้อของมาฝากคุณน้าด้วย
งั้นเราไปคุยข้างในกันเถอะลูกไป
แม่นะแม่ ปุ้ยไม่คิดเลยว่าแม่จะร้ายกาจขนาดนี้
<laughs> ใจเย็นก่อนปุ้ย คนเป็นแม่ก็แบบนี้แหละ ผมเข้าใจไม่ได้โกรธอะไรเลย
แต่คุณก็รีบเดินออกจากบ้านมาเลยนี่คะ
เอ้า ก็คุณแม่ของคุณอยากให้ผมไป ผมก็ต้องตามน้ำสิ คุณก็เหมือนกัน อย่ากลับบ้านไปทะเลาะกับคุณแม่คุณนะ คนเป็นแม่ก็ห่วงเป็นธรรมดา
แล้วคุณจะเลิกติดต่อกับปุ้ยไหมคะ
ผมไม่ใช่คนรักง่ายหน่ายเร็วนะ โดนกีดกันแค่เนี้ยไม่ทำให้ผมยอมแพ้หรอก เฮ้อทำไงได้ ก็หลงรักลูกสาวเขาไปแล้วนี่
ปุ้ยน่ะ ก็รักที่คุณเป็นคุณนี่แหละ ถึงจะเป็นชาวไร่ชาวสวน ปุ้ยก็ไม่สนใจหรอกค่ะ
ผมขอบคุณมากนะครับปุ้ย ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจหรือน้อยหน้าใครแน่นอน เออ ว่าแต่ผู้หญิงที่เดินสวนกับเราหน้าบ้านเขาเป็นใครหรอ
ทำไมล่ะคะ เขาสวยใช่ไหมล่ะ
ในสายตาผมอะคุณสวยที่สุดอยู่แล้ว ที่ผมถามน่ะ ผมคุ้นหน้าเขาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อ๋อ เขาชื่อหยดค่ะ เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆได้ไม่นานนี้เอง เขาชอบเข้ามาคุยกับแม่ แต่ปุ้ยก็ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็เวลาเข้ามาที่บ้านทีไร ชอบชวนแม่ลงทุนอะไรก็ไม่รู้
งั้นเหรอ อ๋อ ใช่แล้ว
อะไรคะ
ผู้หญิงคนนี้อันตรายมาก ผมว่าคุณรีบไปเตือนแม่คุณเถอะ
เตือน เตือนอะไรคะ
อย่าลงทุนกับผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด
โอเคค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองไปคุยกับแม่ดู แม่คะแม่
กลับมาได้แล้วเหรอลูกฉัน บอกให้ไปส่งชาวสวน หายไปเลย ปุ้ยเอ้ย แม่นึกไม่ออกเลยว่าถ้าได้ลูกเขยเป็นชาวสวนน่ะ ลูกจะมีความสุขได้ยังไง
หนูยังไม่คิดถึงเรื่องแต่งงานเลยค่ะแม่ เราเพิ่งคบกันไม่กี่เดือนเอง
ดีแล้วล่ะลูก ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าไม่ไหวยังไงก็แค่ออกมา มาช่วยแม่ทำธุรกิจก่อน
ธุรกิจอะไรคะแม่
ก็โครงการอสังหาริมทรัพย์ของหนูหยดไง โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยที่เขามาชวนแม่ลงทุน เนี่ยแม่ดูแล้วนะ มีความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จนะ
แม่คะ แม่อย่าเพิ่งไปตกลงอะไรกับพี่หยดเขานะคะ
อะทำไมล่ะลูก
หนูว่ามันเร็วไป หนูอยากขอดูสัญญาก่อนนะคะแม่
โอ๊ยไม่ต้องหรอก แม่เขียนเช็คให้เขาไปแล้วเมื่อกี้นี้เอง
ตายแล้วแม่ เนี่ยไอเขาก็ฝากมาเตือนแม่นะ ว่าหยดอะเขามีบอร์ดไม่ดี
แหมทำมาเป็นเตือน อยากให้ลูกเห็นว่าเขาเก่งและฉลาดนะสิ
พี่ชายของไอเขาเป็นทนายความนะคะแม่ เรื่องฉ้อโกงอะไรพวกเนี้ยคนในวงการทนายเขาน่าจะรู้ดีกว่าเรา แล้วอีกอย่างนะแม่ พี่หยดเขาเพิ่งย้ายมาอยู่นี่ได้ไม่ถึงปี แม่ไว้ใจเขาได้ไงเนี่ย
นี่ปุ้ยอย่าพูดลอยๆแบบนี้นะ แล้วก็ฝากไปบอกไอซ์พูดแบบนี้มันหมิ่นประมาทกันชัดๆ ระวังเขาฟ้องกลับได้นะ
โธ่แม่คะ
แต่ถ้าเขามั่นใจนะ ก็หาหลักฐานมาให้แม่ดูสิ ของแบบนี้จะพูดปากเปล่าได้ยังไง
งั้นแม่รีบระงับเช็คก่อนได้ไหมคะ
เอ๊ะจะทำอย่างนั้นได้ยังไง แม่ไม่ได้มาเล่นขายของนะลูก
แล้วนี่แม่เอาไปให้เขาเท่าไหร่คะ
แม่ก็โอนก้อนแรกไป5 ล้าน
ก้อนแรก5 ล้าน แล้วยังมีก้อนสองอีกเหรอแม่
ลูกพูดเหมือนแม่เป็นเด็ก ธุรกิจแค่นี้แม่ไม่โดนหลอกง่ายๆหรอก อย่าไปฟังไอ้ให้มากนักเลย
คนนี้แหละพี่ใช่เลยผมว่าแล้วทำไมหน้าคุ้นๆลูกความที่พี่ตามตัวนี่เอง ผมเจอตัวแล้วแหละพี่ แต่ผมขอร้องพี่อย่างหนึ่งนะครับช่วยส่งเอกสารหลักฐานให้ผมหน่อยผมจะให้คนคนหนึ่งดู หมายจับครับ
งั้นพี่หยดก็เป็นพวกต้มตุ๋นจริงๆเหรอคะไอซ์
มีรายชื่อลูกความเป็นหางว่าวเลยแหละ
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย โอ้ยฉันจะเป็นลม
แม่ใจเย็นก่อนนะ
แม่ไม่น่าเลยลูก แม่ไม่น่าเชื่อใจเขาเลย แม่ทำยังไงดีปุ้ย
ใจเย็นๆนะครับคุณน้าตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวว่าเรารู้เรื่องมันแล้วปล่อยเป็นหน้าที่ผมกับพี่ชายผมนะครับ
ไอซ์ช่วยแม่ด้วยนะ ช่วยแม่ด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงครับแม่
คุณจะไปไหนคะไอซ์
ผมโทรเรียกตำรวจไปแล้วแต่ตอนนี้ผมขอไปถ่วงเวลามันก่อน
แม่ไปด้วยลูก อุ้ยไปเร็ว ไปเอาเงินของแม่คืนมาให้ได้
คุณหยด
มีอะไรกันเหรอจ๊ะ
ก็พวกเรามาหาพี่ไงคะ แล้วพี่หยดจะรีบไปไหนเหรอคะ
อ๋อ พอดีพี่จะย้ายบ้านใหม่นะจ๊ะ ที่นั่นน่ะสวยกว่านี่เยอะเลย ถ้าไม่มีอะไรกันแล้ว พี่ขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เธอจะไปไหนก็ได้แต่เอาเงินของฉันคืนมาก่อน
โอ๊ยคุณนะ พูดเรื่องอะไรอะคะ เงินอะไรกัน มาพูดแบบนี้ฉันเสียหายนะ
ก็เงิน5 ล้านที่เธอหลอกไปร่วมลงทุนกับเธอไง
แหม คุณน้าก็ใจร้อน เพิ่งให้มาไม่กี่วัน กำไรยังไม่ออกหรอกค่ะ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วแกมานักต้มตุ๋นเที่ยวหลอกเงินคนแก่
พูดอะไรแบบนั้นคะ คุณน้าโอนของคุณน้าเอง หนูไม่ได้จับมือมาเซ็นเช็คซะหน่อย
นางขี้โกงฉันอุตส่าห์ไว้ใจ
ก็คุณน้าโง่เองนี่คะ ช่วยไม่ได้
หน่อยนางหยด
ป้าครับใจเย็นเดี๋ยวผมเคลียร์เอง คุณหยดคุณทำอะไรไว้อะอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้นะคดีเป็นหางว่าวยังไงคุณก็หนีไม่รอดหรอก
แกคิดว่าแกเป็นใคร
ว่าที่ลูกเขยฉันเอง
พี่ชายผมชื่อคุณตินาจรนะครับ คุณหูไหมล่ะ พวกผมตามคดีคุณมานานแล้วมอบตัวซะเถอะครับ
อุ้ยตำรวจอีพวกบ้า นี่แกเรียกตำรวจมาเหรอ
คุณจะไปไหนครับ คุณจะไปไหนถึงจะหนีก็หนีไม่พ้นหรอก
นางหยดฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดนางขี้โกง
โถ่ไอ้พวกไอ้ซวย ฉันไม่น่ามียุ่งกับพวกแกเลย แล้วนี่จะจับฉันทำไมเนี่ย ปล่อยนะ ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
สวัสดีครับแม่
อ้าวสวัสดีจ้ะลูก แล้วนั่นหอบอะไรมาด้วยล่ะ
ทุเรียนนะคะแม่
เอามาทำไมที่ผ่านมาไอช่วยเรื่องคดีแม่มาเยอะแล้วไม่น่าลำบากเลย
ของที่ส่งผมเองครับไม่ได้ลำบากอะไรเลย
อ๋อที่ว่าทำสวนนี่คือสวนทุเรียนเหรอ
ครับแม่สวนที่เมืองจันทบุรีนะครับ
ปุ้ยก็เพิ่งรู้ค่ะแม่ ไอซ์เขาปิดซะสนิทเลย หนูรู้แค่ว่าพี่ชายเขาเป็นทนายความ และเขาเป็นแค่คนทำสวน
ผมก็ไม่ได้โกหกอะไรนะครับพี่ชายผมเป็นทนายจริงๆพ่อแม่ผมก็เห็นว่าผมชอบทำสวนทุเรียนก็เลยยกกิจการนี้ให้ผมดำเนินการต่อ
แล้วขายที่ไหนกันบ้างล่ะลูกแม่จะได้บอกให้เพื่อนๆช่วยอุดหนุน
ส่วนใหญ่ส่งเมืองนอกนะครับคุณแม่
แม่คะ แม่อยากได้ลูกเขยรวยไม่ใช่เหรอคะ นี่ไง เจ้าของทุเรียน100 ไร่ตัวจริง
โอ้ยแม่จะเป็นลม
แล้วคุณล่ะจะยอมเป็นคุณนายสวนทุเรียนไหม
ฉันจะกินทุเรียนให้หมดสวนเลย
ไปไปไปนั่งกันก่อนลูกไป